เรื่องต่อไป ผมให้ชื่อเรื่องว่า แต่งงานกับผีครับ เป็นเรื่องที่สุดโด่งดังมากๆในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องของแก๊งวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง คือแก๊งเนี้ยมีอยู่ด้วยกัน3คน ให้ชื่อง่ายๆว่า A B C แล้วกันง่ายๆเลยจะได้จำง่ายๆไม่งง คือแก๊งเนี้ยครับเขาเป็นแก๊งวัยรุ่นที่ชอบตะเวนหาบ้านผีต่างๆเข้าไปล่าท้าผีไปลองของกัน ซึ่งแก๊งเนี้ยก็มีครั้งหนึ่งเคยไปที่บ้านไวท์เฮาส์เหมือนกันนะ แล้วก็เจอเรื่องราวแปลกๆเหมือนกัน แต่ว่าเหตุการณ์ในเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ย คือในวันนั้น ทั้ง3คนเนี่ยเขาก็อยากที่จะไปลองของกันในบ้านร้าง แต่ด้วยความที่ตอนนั้นน่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดี ก็เลยมีการ search ในอินเทอร์เน็ตว่า บ้านร้างใกล้ๆตัวเองเนี่ยมันมีตรงไหนบ้าง จนพอ search ไปก็ไปเจออยู่สถานที่หนึ่งมันอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละไปเจอบ้านอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังเนี้ยตั้งอยู่ในเกาะฮอกไกโดที่เมืองซับโบโรหรือเปล่าถ้าผมออกเสียงเป็นยังไงขออภัยด้วยนะครับ ที่เกาะฮอกไกโดที่เมืองซับโบโรนะฮะ แล้วบ้านหลังเนี้ย มันก็อยู่ไม่ไกลจากที่ทั้ง3คนนี้อยู่ เขาก็เลยเฮ้ยลองหรือเปล่า มันอยู่ใกล้บ้านเราสักหน่อยไหม3คนก็เลยอ่ะได้ เดี๋ยวนัดวันกันเลยแล้วก็ไปที่บ้านหลังนี้กันเลย หลังจากที่มีการนัดกัน ก็ถึงวันที่ตัวเองจะต้องเดินทางไปล่าท้าผีกันละ ในวันนั้นก็ขับรถไปครับประมาณสักหัวค่ำหน่อย ประมาณสัก 2 ทุ่มก็ขับรถไปที่ หมู่บ้านซับโบโล เป็นหมู่บ้านผีหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งหมู่บ้านเนี้ย เขาบอกว่ามันจะเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีคนอยู่เลย เป็นหมู่บ้านผีหมดเลย ไม่เป็นคล้ายๆหมู่บ้านร้างอ่ะ เขาก็ขับรถไปจอดที่หน้าหมู่บ้าน แล้วก็พากันลงไปที่บ้านร้างเพื่อที่จะไปสำรวจเรื่องผีกัน ที่นี้ครับในบ้านร้างเนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันเนาะมันก็จะมีแบบพวกต้นไม้พวกไม้เลื้อยอะไรเงี้ยขึ้นอยู่เต็มรอบบ้านไปหมดเลยมีการพันของไม้เลื้อยเนี่ยเต็มหลังคาเต็มอะไรไปหมด เขาก็เดินลุยเข้าไป ก็เดินกันไปทีละคนครับเรียงต่อแถวตอนลึกเข้าไปเดิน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 เอาไฟส่องตามบ้านตามผนัง จนไปเจอ โต๊ะตัวหนึ่ง มันมีรูปของคนตาย วางอยู่ ซึ่งถามว่าทำไมถึงรู้ว่าเป็นรูปของคนตายเพราะว่า มันเป็นรูปแบบ รูปกรอบสี่เหลี่ยมๆเหมือนคล้ายๆรูปตั้งงานศพ ซึ่งในประเทศญี่ปุ่นมันก็จะมีรูปแบบนี้เหมือนกัน รูปนั้นมันเป็นรูปขาวดำเป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าตาสวยมากเลย เขาก็เลย จ้องไปที่รูปนั้น ก็พากันนินทาว่าเฮ้ยเฮ้ยดูดิโอ้ยสวยจังเลยอ่ะผู้หญิงคนนี้ทำไมสวยจังเลย ก็พยายามจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆระหว่างที่กำลังเดินไป ดันไปเหยียบกรอบรูปที่ตกอยู่ที่พื้น เขาก็เลยก้มลงไปดู ก็เห็นว่าที่พื้นนะก็มีรูปละเกะละกะอยู่ประมาณอีกสัก 3-4 รูปรูปใส่กรอบอยู่ ก็เลยพลิกรูปเหล่านั้นนะขึ้นมาดู ก็เห็นว่าไอ้รูปที่อยู่ตรงพื้นน่ะ มันเป็นรูปของผู้ชาย3คน ผู้ชาย3คนที่อยู่ในรูปเนี่ยใส่ชุดข้าราชการหมดเลย เขาก็ไม่รู้ว่าคนในรูปเนี่ยคือใครแล้วก็ เกี่ยวข้องอะไรกับผู้หญิงหรือเปล่า ก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็มีการ เดินสำรวจบ้านไปเรื่อยๆ เข้าห้องนู้นออกห้องนี้เดินดูรอบบ้านไปเรื่อย จนพอใจ ไม่เจออะไร ก็พากันขับรถกลับออกมา ระหว่างที่ขับรถกลับออกมาเนี่ยก็คุยกันนะว่าเนี่ยบ้านหลังนี้เห็นบอกว่าเฮี้ยนไม่ใช่เหรอทำไมมาแล้วก็ไม่เห็นจะเจออะไรเลยที่หลังอาหารมันดีกว่านี้หน่อยนะจะได้แบบ เจออะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวบ้าง ระหว่างทางก็คุยกันไปนะครับจน ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน พอถึง ช่วงเปิดเรียน เขาก็มาโรงเรียนกันตามปกติ A B C เนี่ย วันนั้นก็มาโรงเรียน แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ทุกคนไม่คาดคิดเนี่ยคือ A กับ B เนี่ย มาโรงเรียน แต่ C เนี่ย ไม่มา ตอนแรกเนี่ยคิดว่าน่าจะมา แต่ว่าอยู่ๆก็หายไปเลย ตอนนั้นเนี่ยคิดว่าเฮ้ยหรือว่า C อาจจะไม่สบายหรือเปล่า อาจจะป่วย ไม่ได้คิดอะไร ก็ ใช้ชีวิตกันนะครับเรียนไปประมาณสัก 2-3 วัน ปรากฏว่า C ก็ยังไม่มาโรงเรียนอีก ทีนี้เริ่มแบบไว้ใจคอไม่ดีละ ลองโทรไปหาเพื่อนหน่อย ก็โทรไปหา C นะครับ C ก็รับโทรศัพท์ก็บอกว่า ทำไมไม่มาโรงเรียนวะ C ก็บอกว่าเขาไม่ค่อยสบายช่วงนี้เดี๋ยวรอให้หายก่อนละกันแล้วเดี๋ยวจะมาโรงเรียน ก็อาจเป็นอันรู้กันว่า C ไม่สบายนะที่ไม่ได้มาโรงเรียนเนี่ย ก็ไขปมตรงนี้ออกไป A กับ B ก็ เรียนอยู่ในโรงเรียนนะครับตามปกติเลย กระทั่งเวลาผ่านไป1อาทิตย์ ซีก็ยังไม่มาโรงเรียนอีก วันนี้ตัวของเอเนี่ยเริ่มเป็นห่วงแล้วว่า ทำไมซีถึงไม่มาโรงเรียน วันนั้นหลังจากเลิกเรียนเขาก็เลยไปหาที่บ้านของซี ก็ไปยืน กดกริ่งอยู่หน้าบ้านนะครับเก้ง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  สักพักเพื่อนเขาก็เปิดประตูออกมา พอเพื่อนเปิดประตูออกมาเชื่อไหมว่า ซีอ่ะ ดูไม่เหมือนคนเดิมอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย หน้าตา หรือว่าเส้นผมอ่ะ คือร่างกายก็ซูบผอม หน้าก็มีรอยตีนกาที่ดูเหี่ยวย่นเหมือนไม่ใช่เด็กวัยรุ่นอ่ะ แล้วที่สำคัญคือ ผมงอกด้วย ซึ่งมันแปลกมาก ตัวของเอก็เลยถามซีบอกว่า เฮ้ยมึงเป็นโรคอะไรหรือเปล่าทำไม มึงถึงมีสภาพเป็นแบบนี้วะ ตัวของซีก็เลยบอกว่า เขาไม่ได้เป็นอะไรเขาแค่ไม่สบายเฉยๆไงก็เข้ามาก่อนละกัน ก็พาเพื่อน เดินเข้าไปในบ้าน พอเปิดประตูบ้านเข้าไปเนี่ย สิ่งที่เห็นอยู่ในบ้านเนี่ยคือ บ้านมันเรียบร้อยมาก โดยปกติซีเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเก็บของไม่ค่อยชอบจัดบ้านเท่าไหร่ แต่วันนี้คือบ้านแบบ เป็นระเบียบเรียบร้อยมากอะเหมือนไม่ใช่นิสัยของซีอะ เขาก็เลยถามว่าเฮ้ย ทำไมบ้านมึงเป็นอย่างเงี้ยทำไมบ้านมึงเรียบร้อยจังเลย มีใครมาทำให้เหรอ ซีก็เลยบอกว่า ตอนนี้กูมีแฟนแล้ว แฟนกูมาทำให้เนี่ยเขาจัดบ้านให้หมดเลยนะเนี่ยมาจัดบ้านดูแลบ้านซักผงซักผ้าให้หมดเลยเนี่ยแฟนกูนิสัยดีนะกูว่ากูจะแต่งงานกับคนนี้แล้วแหละ เอก็เลยถามว่าเอ้าแล้ว มึงไปคบกันตอนไหนวะทำไมกูถึงไม่รู้เรื่องเลย ซีก็เลยบอกว่า กูคบกันมาจะ2 อาทิตย์แล้วเขาเป็นผู้หญิงที่ดีมากเลยนะ ตอนนั้นด้วยความที่เอ ก็ยินดีกับเพื่อนนะก็มีแฟนแล้วก็ดีใจด้วยละกัน ก็เลยถามหาว่าแล้วตอนเนี้ย แฟนอยู่ที่ไหน ทำไมถึงไม่มาแนะนำให้รู้จัก ตัวของซีก็เลยบอกว่า นู่นน่ะ แฟนก็อยู่ตรงนู้นน่ะ แล้วก็ชี้ไปที่ตู้ไม้ตู้หนึ่ง ซึ่งตู้ไม้ที่เขาชี้ไปอ่ะมันจะเป็นเหมือน ตู้ใส่รองเท้าในประเทศญี่ปุ่นนะครับที่เป็นตู้ล็อกเกอร์ใส่รองเท้านะ ซีก็ชี้ไปบอกว่าแฟนเขาอยู่ในนั้น ตัวของเอก็ เดี๋ยว แฟนมึงเข้าไปอยู่ในนั้นทำไมทำไมมึงถึงไม่มาแนะนำให้กูรู้จักล่ะ ก็กำลังจะเดินไปเปิดตู้รองเท้าอ่ะ ซีเห็นคว้ามือหมับเลยบอกว่าเฮ้ย มึงไม่ต้องไปเปิด ตอนนี้แฟนกูยังไม่อยากเจอ แฟนกูจะออกมาเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นน่ะมึงไม่ต้องไปเปิดเขาไม่อยากเจอมึงหรอก ในระหว่างที่กำลังยื้อกันอยู่ ก็มีคนเปิดประตูเข้ามา เป็นผู้ชายกับผู้หญิงแก่ๆคู่หนึ่งเดินเข้ามา แล้วก็เข้ามาตบตีคนชื่อซีใหญ่เลยตบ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 แล้วก็บอกว่าไอ้ลูกทรพีแกทำแบบนี้ได้ยังไงแกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงไอ้ลูกทรพีก็ตบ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 แม่ก็ด่าพ่อก็ตีตบตับตบตับตบตับ จนมั่วกันอยู่แป๊บหนึ่งอ่ะ ก็เลยมารู้ที่หลังว่า คนที่เดินเข้ามาเนี่ยเป็นพ่อแม่ของซีนี่แหละ แล้วซีเนี่ยก็ร้องไห้นะแล้วก็บอกกับแม่ไปบอกว่าทำไมต้องมาทำกับเขาแบบนี้ด้วย พ่อก็เลยบอกว่า มันอยู่ที่ไหน อีนั่นมันอยู่ที่ไหนมึงบอกมาเดี๋ยวนี้นะอีนั่นมันอยู่ที่ไหน ซีก็เลยชี้ไปที่ตู้เก็บรองเท้า พ่อก็เดินไปเลยปั๊บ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 เปิดตู้ฟึบ สิ่งที่ทุกคนเห็นคือ ในตู้อ่ะ มันมีรูปของผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่ในตู้เก็บรองเท้า แล้วรูปนั้นน่ะ มันก็เป็นรูปเดียวกับที่เจอในบ้านร้างที่ซับโบโรนั่นแหละ เขาก็ตกใจบอกไอ้ซี มึงไปเอามาตอนไหนเนี่ยมึงไปเอารูปมาได้ยังไง ก็เลยมีการซักถามมีการคุยกัน จนได้ความว่าหลังจากที่กลับมาจากบ้านที่ซับโบโลแล้วอ่ะ ซีได้แอบไปที่บ้านนั้นอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความที่หลงรักผู้หญิงคนนี้ในตอนที่เห็นรูปอ่ะ ก็เลยพารูปกลับมาด้วย แล้วก็เริ่มที่จะทำพิธีเกี่ยวกับการแต่งงานตามความเชื่อของเขาที่เอารูปคนตายมาไว้ในบ้าน แล้วก็มีการจุดธูปแล้วก็ทำพิธีกรรมเหมือนกับอะไรสักอย่างอ่ะผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่า เป็นพิธีกรรมผูกวิญญาณกับคนเป็นและกับคนตาย พ่อก็เลยขอบอกว่า ฉันไม่ให้แกยุ่งกับผู้หญิงคนนี้ฉันขอเอารูปนี้กลับไปแล้วกัน แล้วพ่อก็ดุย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 ออกไปเลย ซีตอนนั้นก็เหมือนคนจะเป็นจะตายแบบไม่เอาพ่อเอาเขาคืนมาอยากเจอเขาหนูอยากเจอเขาพยายามร้องพยายามดิ้น แต่เอก็ได้แต่ปลอบใจว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่มีจริงเองอะคงจะมโนไปเอง ซีก็เลยบอกว่า กูไม่ได้มโนเขาอยู่กับกูจริงๆเขาเป็นผู้หญิงที่ดีมากเลยเนี่ยมึงไม่เห็นบ้านเหรอเขาทำให้กูทุกอย่างเลยไม่ว่าจะซักผ้าดูแลบ้านเนี่ยกูไม่รู้ว่ากูจะหาผู้หญิงดีๆแบบนี้ได้อีกไหม ก็คุยกับเพื่อนนะครับร้องห่มร้องไห้เหมือนจะเป็นจะตาย จนพอพูดสงบสติเพื่อนได้สักพักหนึ่งก็ เดินทางกลับบ้าน แล้วหลังจากนั้นประมาณสัก 3-4 วันก็เลย ลองโทรไปคุยกับคุณพ่อ ของซีดูว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง คุณพ่อก็เลยเล่าให้ฟังว่า ไอ้พิธีกรรมที่ลูกเขาทำอยู่อ่ะมันเรียกว่าพิธีกรรมที่แต่งงานกับวิญญาณแต่งงานกับผี โดยพิธีกรรมเนี่ยเขาบอกว่า พิธีกรรมเนี่ยมันมีมานานแล้วตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว คือใครก็ตามที่ เอารูปคนตายมาไว้ในบ้านหรือว่า จุดธูปทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับรูปคนตายอ่ะ เขาเชื่อว่า ตัวของคนตายอ่ะจะมารับคนเป็นอ่ะไปอยู่ด้วย ซึ่งในสมัยก่อนอ่ะไอพิธีกรรมแบบนี้เขาจะใช้เฉพาะคนตายเท่านั้นก็คือจะเอาคนตายมาแต่งงานกับคนตายเท่านั้น แต่ว่าถ้าใครก็ตามที่เอาคนเป็นมาแต่งงานกับคนตาย คนนั้นจะต้องมีอันเป็นไป เขาก็เลยกำชับบอกว่าเรื่องนี้อย่าไปบอกใครนะแล้วเดี๋ยวอีกไม่นานน่ะ เขาจะพาคนมีวิชามาช่วยเจ้าซีเองให้มันหลุดพ้นจากดวงวิญญาณดวงนั้น เพราะว่าไอ้ดวงวิญญาณดวงเนี้ยเขาไม่ยอมเพราะว่ามันมีพิธีกรรมเริ่มขึ้นแล้วอ่ะ เขาก็อยากจะได้ซีอ่ะไปอยู่เป็นสามีเขาในโลกของวิญญาณ หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยมีการได้คุยกับซีบ้างเป็นครั้งคราวนะครับแล้วก็ ไม่นาน ซีเนี่ยก็ได้ย้ายบ้านไป อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกัน ที่เขาหาเบอร์ติดต่อของซีได้ ตัวของ A ก็เลยโทรไปถามว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างอาการดีขึ้นหรือยัง ตัวของซีก็พูดแต่ประโยคเดิมๆนะครับว่า เขาไม่รู้ว่าเขาจะหาผู้หญิงดีๆแบบเนี้ยได้จากที่ไหนอีก เขาหลงรักผู้หญิงคนนี้มากๆและเขาก็อยากที่จะตายไวๆเพื่อที่จะตามไปเจอผู้หญิงคนนี้ในโลกหน้าก็ยังดีแล้วทุกๆครั้งที่โทรไป ซีก็จะพูดแต่ประโยคเดิมๆว่า เขาอยากตายไวๆเขาไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอยากตายไวๆอยากตายไวๆจะได้ไปหาแฟนเขาในโลกวิญญาณ เรื่องมันก็ประมาณนี้ครับ